รับเงินสะดวกจ่ายเงินสบาย สร้าง QR Code รับเงินหรือจ่ายเงินได้เองง่ายๆ ผ่านโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพ สร้าง QR Code รับเงินได้ทันทีโดยไม่ต้องบอกเบอร์มือถือ หรือเลขบัญชีทั้งแบบไม่ระบุจำนวนเงินและระบุจำนวนเงิน รวมทั้งสร้าง QR Code เพื่อจ่ายเงินให้กับร้านค้าได้อย่างสะดวกสบาย ไม่ต้องระบุจำนวนเงินเอง ผ่านโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพ ให้ท่านทำตามคลิปเพื่อสร้าง QR Code รับเงินและ QR Code จ่ายเงินผ่านโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีสร้าง QR Code รับเงินผ่านโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพ QR Code รับเงินคืออะไร QR Code รับเงินคือ QR Code ที่ผู้ใช้งานสร้างขึ้นเพื่อรับเงินจากผู้อื่น โดยบัญชีที่สามารถสร้าง QR Code รับเงินได้คือบัญชีที่ผูกกับพร้อมเพย์เท่านั้น ข้อดีของการสร้าง QR Code รับเงินผ่านโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพ ประหยัดเวลาและลดข้อผิดพลาด เพราะผู้โอนไม่ต้องกรอกเลขบัญชีปลายทาง ป้องกันข้อมูลส่วนตัวรั่วไหล ไม่ว่าจะเป็นเบอร์มือถือ เลขที่บัญชี หรือเลขประจำตัวประชาชนที่ผูกกับพร้อมเพย์ บันทึกภาพ QR Code รับเงินไว้ใช้ได้ตลอดทุกสถานการณ์ไม่ต้องสร้างใหม่ ผู้รับเงินระบุจำนวนเงินที่ต้องการให้โอนได้เลย และจำนวนเงินสามารถแก้ไขได้ตลอดเวลา โดยที่ผู้โอนไม่ต้องระบุจำนวนเงิน ไม่ว่าจะรับเงินจากเพื่อนหรือคนไม่รู้จัก ก็จัดการสะดวกสบายใจ แค่เปิด QR Code รับเงินให้สแกนและรอรับเงินได้เลย ให้เปิดโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพ จากนั้นเลือกเมนูสแกนในหน้าแรก ให้ท่านเลือกเมนู QR Code รับเงิน ให้ท่านระบุจำนวนเงินที่ต้องการหรือกดแชร์ภาพได้เลย หากต้องการแก้ไข QR Code ให้กดที่เมนูแก้ไข QR Code เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีสร้าง QR Code รับเงินผ่านโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพ วิธีสร้าง QR Code จ่ายเงินผ่านโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพ QR Code จ่ายเงินคืออะไร QR Code จ่ายเงินคือ QR Code ที่ผู้ใช้งานสร้างขึ้นเพื่อชำระสินค้าโดยตรงกับร้านค้า ผู้ใช้งานสามารถจ่ายเงินได้ง่ายเพียงโชว์ QR Code จ่ายเงินให้ร้านค้าสแกน โดย QR Code จ่ายเงินมี 2 รูปแบบได้แก่ บาร์โค้ดและ QR Code โดยผู้ใช้งานสามารถเลือกใช้บริการได้จาก 2 ผู้ให้บริการได้แก่ พร้อมเพย์ ยูเนียนพร้อมเพย์ QR Code และ QR Code จ่ายเงิน โดยสามารถสร้างได้จากบัญชีออมทรัพย์ได้เลย ให้ท่านเลือกเมนูสแกนในหน้าแรก ให้ท่านเลือก QR Code จ่ายเงิน ให้ท่านแสดง QR Code หรือบาร์โค้ดที่ร้านค้าเพื่อจ่ายเงินได้เลย เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีสร้าง QR Code จ่ายเงินผ่านโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพ สร้าง QR Code รับเงินได้ทันทีโดยไม่ต้องบอกเบอร์มือถือหรือเลขบัญชี ทั้งแบบไม่ระบุจำนวนเงินและระบุจำนวนเงิน รวมถึงสร้าง QR Code เพื่อจ่ายเงินให้กับร้านค้าได้อย่างสะดวกสบาย ไม่ต้องระบุจำนวนเงินเองผ่านโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพ ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ